นางงามก็ไม่ค่อยจะอยู่เฉยด้วยนะทุกคน นางถ้าเดินเนี่ยอย่างไวแล้ว กระโจน กระโจนถ้าได้กระโจนไปอย่างเร็วเลย เนี่ยให้น้องเดินสำรวจเล่นไปเลย ยาวๆอุ้ยลื่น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  ลื่น เห็นอะไรอยู่ข้างใน ชุบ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  เดินลอดขา กระโดด กระโดดไปนู่น สงสัยอะไรอยู่ตรงนั้น เอาจะขึ้น เช็คหน่อยจะเช็คหน่อยเช็ครถหน่อยอืม ไปเช็คทุกทีมีรถอืม ชุบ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  เช็ครถแล้วเช็คพัดลมด้วยเช็คพัดลม เช็คพัดลมนะทุกคน จะลกๆหน่อย ลกนี่แหละเหมือนกับน้องชอบน้องชอบเล่น ชุบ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 โอ้โห